เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2565 การดำเนินงานระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ภายใต้การบริหารงานโดย นางปัทมาเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองพอก นางสาวธนพรสิทธิคุณ ครูชำนาญการ นางสาวทิติยารัตน์อัน ครูผู้ช่วย กศน.ตำบลท่าสีดา ตั้งอยู่ที่บ้านท่าสีดา หมู่ที่ 5 ตำบลท่าสีดา อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอหนองพอกไปทางทิศใต้ประมาณ 13 กิโลเมตร มีหมู่บ้านทั้งหมด 11 หมู่บ้าน มีบุคลากรทั้งหมด 4 คนดังนี้ 1. นางวารุณีชัยกุศฉิน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 2. นายสุทัศน์ลือจันดา หัวหน้ากศน.ตำบล 3. นางสาวคัทยาพรพันปอบิด ครูกศน.ตำบล 4. นายเจริญคำอำ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน โดยรับผิดชอบนักศึกษาทั้งหมด 231 คน มีผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีผลการดำเนินงาน รายงานฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการครบถ้วนทั้ง 12 รายการ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้องนำมาวิเคราะห์บริบทสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน จึงนำมาทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และนำไปสู่การปฏิบัติตามกำหนด มีการประเมินผลสรุปผล และรายงานผลทั้งเป็นเอกสารและในระบบ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานดังนี้ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำหมอนรองคอ 10 ชั่วโมง เป้าหมาย 6 คน ผลการดำเนินงาน 8 คน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำกระเป๋าแฟชั่นจากเส้นพลาสติก จำนวน 35 ชั่วโมง เป้าหมาย 13 คน ผลการดำเนินงาน 15 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาชีวิตวิถีใหม่ New Normal และการปรับตัวในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป้าหมาย 4 คน ผลการดำเนินงาน 5 คน การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืชสมุนไพรต้านภัยโควิด -19 เป้าหมาย 2 คน ผลการดำเนินงาน 4 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน สังคม โครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อการพึ่งพาตนเอง การทำน้ำยาอเนกประสงค์ เป้าหมาย 2 คน ผลการดำเนินงาน 4 คน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จากผลการดำเนินงานจากการติดตามผู้จบหลักสูตร และการติดตามถามข่าว รายงานผล มีผู้นำความรู้ไปใช้ตามลักษณะ คิดเป็นร้อยละเกินเป้า 30 ตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยทั้งสิ้น 3 โครงการ มีผลการดำเนินงานมากกว่าเป้าหมายทั้ง 3 โครงการ คิดเป็นร้อยละเกินเป้า 83 ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานมากกว่า 4 กิจกรรม 1. กิจกรรมเล่าเรื่องจากสื่อสิ่งพิมพ์ 2. กิจกรรมพี่เล่าได้น้องเล่าเป็น 3. กิจกรรมอ่านได้ทำเป็นพวงกุญแจตุ๊กตาขายาว 4. กิจกรรมตะกร้าความรู้สู่ชุมชน 5. กิจกรรมอ่านจับใจความ ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน และการดำเนินงาน มีการร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล และการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรที่สำคัญ โดยรวมทั้งสิ้น 8 กิจกรรม การทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่าย บรรลุเป้าหมายทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ทั้งสิ้น 20 รายการ และมีผลสำเร็จทั้ง 20 รายการ อาทิเช่น จัดการเรียนการสอน เจ้าหน้าที่งานธุรการ เจ้าหน้าที่งานพัสดุ เจ้าหน้าที่งานการเงินบัญชี นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้เรียน รับผิดชอบโครงการต่างๆ ส่งนักศึกษาเข้าประกวดโครงงานจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมพิธีสำคัญต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ของกศน.ตำบลท่าสีดา คือ การส่งเสริมการอ่าน ตะกร้าจากเส้นพลาสติก การทำกระเป๋าแฟชั่นจากเส้นพลาสติก การนิเทศติดตาม ทุกกิจกรรมในไตรมาส 1 2 ปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลท่าสีดา ได้รับการนิเทศติดตามและให้กำลังใจ จากท่านผู้บริหาร นางปัทมาเวียงอิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองพอก คุณครูธนพรสิทธิคุณ ครูชำนาญการ นางสาวทิติยารัตน์อัน ครูผู้ช่วย และคุณครูวารุณีชัยกุศฉิน ครูอาสาสมัคร ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ กศน.ตำบลท่าสีดา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์ ประกอบการประเมินพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2565 ขอขอบคุณค่ะ